ว่าอีหล่าบอกแล้วงวดนี้สองเก้าประมาณ
เหลือแต่ถึงแต่ผู้เดียว
เก้าโมงนี่ล่ะ
ถึง อืม
โอ
เจ้าของก็เล้ยว่าสิซื้อนำ
ครับผม
ติมแล้ว
เขาแหน่จักหน่อยโทรไปเขาเลยว่าครึ่งหนึ่งเด้อบ่เอาดอก <laughs> เจ้าไม่เมื่อยถึกผู้เดียว
<laughs>
พาไปเอาไอติมก่อนเจ๊
พาไปเอาไอติมก่อนครับผม <chuckles> ดี
อื ม
เบิกทรัพย์มื้อนี้ลูกข้อยยาก
ครับ
กำลังสิหลั
นอนบ่
<chuckles>
บอ
ซื่นเออกำลังสิหลับเลยื
อ
ม
ม
ตื่นเลยยาก
ครับผม
งวดที่แล้วไปร้อยบอกไปค่ะเก้าสอง
บอกผู้เก่านั่นล่ะถูกสี่งวดซ้อนแล้ว แต่เลขไม่ไม่บอก
โอ
แม่เลี้ยงเพิ่น
แม่
้
น่ะอื
เลี้ยงเพิ่นคือเก่านั่นล่ะบอกแม่เลี้ยงเพิ่นคือเก่าแต่ว่ารอบนี้เพิ่นขี่รถออกมาบอกเฮาฮอดพี่เพิ่นย้านเฮาบ่ว่าบ่บอก
ม อ
ครับ
ส่ง LINE มาข้อยบ่เบิ่งข้อยบ่รับเขาขี่รถออกมาบอกยามมื้อเช้า
ืม ค่ะ มื้อเลขออกเลย
ยายเลขออกแม่นมื้อเลขออกนั่นล่ะเอาบ่ว่าซั้นเขา
สี่งวดแล้ว สี่งวดแล้วเนาะค่ะ
อืม
ชวน
ป๊าดโถ
ค่ะ
เอาบ่ว่าซั้นครึ่งหนึ่ง
อืม
บ่บ่สู้เอาโลด
อ
เขาเลย
<chuckles>
ื
เอา
ม
อืม
ถูกเสย
เจ้าของเลยบ่เอาบ่ได้
ของเจ๊ก็เก้าสามก็เกียบถูกเลยเนาะลงแต้มหนึ่งสร้างสามเสือกบ่
ยามมื้อคืนมื้อเลขสิออก
อืม
ฝันว่าขี่ช้างอ้อมเรือนอยู่
ครับผม
นั่นเกี่ยวกับสร้างก็ยังว่ามีเก้าอืมโอ้เตะขา
อันนั้นแหล้วมื้อมื้อสุดท้ายมื้อเลขสิออก
ครับ
ฝันว่าขี่ช้างอ้อมอยู่แต่ที่แรกลุยน้ำไปว่าซั้นเป็นควายมาบอกว่าขึ้นหลังขึ้นหลังก็เลยขึ้นขี่
อืม
บัดย่างควายย่างขึ้นโคกกลายเป็นช้าง
อืม
อืม นั่น
ขี่ย่างอ้อมเรือนหลังเก่าอยู่เรือนหลังในแหมค่ะอีกมีอีกหลังหนึ่งเดะที่บ่แม่นปั๊มน้ำมันน่ะ
อืมค่ะ
ครับ โอ
เรือนหลังนั้น้บ้านเลขที่หนึ่งสองเก้า
โอ้
โอ๊ย
<laughs>
หนึ่งสองเก้า
เออ บ้านเก่าอ่ะ
ตรง ๆ เลย
บ้านเราบ้านในอ่ะ
โอ
บ้าน้แม่น่ะ
ครับผม
ไม่ก็มันออกงวดที่แล้วน่ะสองเก้าน่ะฉันว่าฉันว่าฉันฝันว่าฉันขี่ช้างรอบบ้านน่ะนะ
อืม
ที่ว่าอั่นจั่งใดก็มีเก่าก็ห้อยสร้างอยู่หั้นเนาะ
เขา ก็แม่นนั่นล่ะจั่งใดก็มีเก้าเราสิหาหยังใส่เก้าอยู่บ้านนั่นน่ะ
อืม อืม
ก็เลยว่าช้างผูกใส่กันสามตัวก็สิเป็นสามเท่านั้นตั่วว่าซั้นน่ะ
ครับ <laughs>
สิบังไว้เฮ็ดหยังล่ะหึแต่ว่าก็บ่บังดอกมื้อสุดท้ายก็มาเข้าฝันบอกอยู่
ครับผม อืม
แต่ว่าเจ้าของเป็นอันว่าบ่ได้เขาชวนเอาก็บ่เอาคันเป็นว่าครึ่งหนึ่งมึงแล้วห่าเออบ่ได้นำเขาจักสลึงเขาได้เบิด
อืม ครับผม
ผู้เขามาชวนเขาฮ้อนมาปั่นรอบนี้ชาติสิบ่ได้
เออ
เขาอยากให้ถูก
มันอยู่ที่ดวงนะเจ๊เนาะ
เอาอยากให้ถูก
เออ
มันอยู่ที่ดวงคือว่าล่ะเนาะเจ๊
เขาว่าเออคันงวดนี้ไม่เมื่อยบอกถูกอีกงวดที่สี่แล้วเด้ยายว่าซั้น
โอ
เลาได้สี่งวดแล้วครูเลาเป็นครู
้ อ๋อ เป็น เป็นคนที่เลี้ยงน้องเมเมยเหรอครับ?
เป็นคือนี่ล่ะมักมาเอาเมื่อยๆนี่เลิกโรงเรียนก็ฮอดปั๊บแป๊บนี่
ทำยังไงถึงจะได้งี้เจ๊ <laughs> ไม่สบจังหวะสักทีเนาะ
จักแหล้ว ข้อยก็บ่ได้นี่ เออ
อืม
นอกจากมาให้หยิบลอตเตอรี่ให้อืม
ก็งวดว่างหั้นเขาก็มาบอกเดะแต่ข้อยก็บ่ได้คือเก่า
โอ
อืม
ข้อยบ่เอานำเขา
้
อืม
เขาขับรถออกมาบอกอยู่นี่เขาย้านเราว่าเขาบ่บอก
เงื้อว่าได้ผู้
อืม
เออ คือเขาส่ง
เดียว
LINE มาข้อยก็บ่อ่านมื้อเลขออกมันยากแม่น
ครับ
อืมค่ะ
บ่ เขาเลยขี่รถออกมาบอก
จ้ะ
ก็นอกจากมีทางเดียวครับเจ๊ คือเจ๊ สมมุติใกล้ ๆ วันเจ๊ต้องถามแม่แม่อ่าอันนั้นดีกว่าเนาะ
ก็ ก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ งวดนี้เขาเลยเฮ็ด เขาเลยว่ายายมันบอกแล้วเดะมื้อคืนนี้ว่าซั้น
เออ แต่ทางช่องไม่ได้มา <chuckles>
เออ บอกจั่งใดล่ะนางว่าซั้น
โทรเอา
มันแล่นไปซี้รถเลยว่าซั้น
อืม
ซี้รถคันดำ รถกระบะอีกคันหนึ่งมันไปซี้เลขเขา
ครับ
แล้วมันก็แล่นไปซี้ ซี้คันนั้นตัวหนึ่ง แล้วมันก็แล่นไป อีกตัวอยู่ข้างหลังคันนี้ อีกตัวอยู่ข้างหลังคันดำ
บอกช่วงเก้า
กระบะ
โมงเหรอครับเจ๊
บ่ มันบอกตั้งแต่ตอนกลางคืนของมื้อเลขสิออกแต่ว่าผู้ผู้
กลางคืน โอ้
ผู้เลี้ยงผู้บ่นี้มันนี่ขี่รถออกมาบอกเราตอนเก้าโมงกว่ากว่านั่นน่ะ
โอ
ผู้ค้รูนั่นน่ะ
อ๋อ ผู้ครู
ครับผม
เออ ผู้ครูนั่นน่ะผู้
ค่ะ
ผู้เราจ่มให้เพิ่นว่าสูคือบ่บอกกูหลานบอกเลขหั้นนะ
ครับ
อืม
เพิ่นเลยย้าน
เขาเขาถูกหลายปานใดเจ๊
เพิ่นก็บ่ซื้อ ถูกบ่หลายได้ครึ่งหนึ่งว่าซั้นเพิ่นก็ซื้อ
อืม
บ่หลักแสนอยู่บ่
เพิ่นก็ซื้อประมาณนั้น แต่ก็สิให้ครึ่งหนึ่งจ่ายครึ่งหนึ่ง
แสนหนึ่งซี้เนาะได้แสนกว่าบาท
เออ อืม
อืม แต่ว่างวดนี้บอกไปค่ะ
บ่ ไม่ ไม่เลขสิออกตัวใดบอกแม่โบแหน่ เจ้าเห็นชุดไทย
สงสารหน่อย สงสารหน่อย
เอฟซี ทางกรุงเทพโอ๊ย มันข้อยตะลึงตะ ตะเป็นตางึดตั้งแต่เลขข้อยนี่ล่ะ สี่หนึ่งเจ็ด
ค่ะ
ส่งไปให้ เอฟ ซี อยู่ดีดีเขาก็ ว้าย เจ้ขอบคุณ
แม่น
เราก็เห็นสี่หนึ่งแต่ว่าเราว่ามันง่ายโพดที่เราเว้ากันอยู่นั่น
อืม
เราอย่าเอาเด้อ มัน
<laughs>
มันอิหยังของงานบ่ง่ายปานนี้ดอกอะนะ
เห็นบ่ เห็นบ่ เออ
ครับครับผม
โอปอ เอฟ ซี เพิ่นว่าอยู่หน้าผากสี่หนึ่งหนึ่งบ่ต้องกลับ
อืม
ผู้เพิ่นถูกอีกผู้หนึ่งอีก
ครับผม
อีกผู้หนึ่ง
เออ หน้าผากมื้อเราเห็น อั่น หนึ่งเจ็ดน่ะ
ครับ
เพิ่นเห็น อั่น สี่หนึ่งก็บ่แม่นเราบ่เห็น เราแฮ่งว่ามันใหญ่โพด มันง่ายโพด
อืม
มันชัดโพด
ครับผม
ก็เลยว่าบ่ต้องเขียน เพราะเลขมันบ่ง่ายปานนั้นดอก
<chuckles> แต่น้องเมเมยนี่บอกมาแล้ว สี่ งวดใช่ไหมครับเจ๊
แม่นค่ะ
อ
สี่งวดติดเลืย
ม คือส่วนมากจะ
งวดแรกก็ศูนย์เก้าสาม งวดรุ่นมาหนึ่งเก้าหกเด้
อา ครับผม
งวดรุ่นมา เอ่อ ชี้ทะเบียนรถ
ครับ
อ่า หนึ่งเก้าอีก
อืม
อืม
อ่าก็งวดว่างหั้นเด้ สองเก้า
อืม
ครูเพิ่นก็ขี่รถมาบอกอยู่ เพิ่นก็มีน้ำใจอยู่ล่ะว่า เพิ่นก็มาบอกอยู่ว่ายายเอาบ่คนละครึ่ง
ครับ
เขามาชวนเอาอยู่บ่คนละครึ่งบ่
<chuckles>
คันมันออกก็สูก็เอาโลด ที่แรกเอาอยู่แต่พอเขาบอกว่าครึ่งเด้ยายว่าซั้น
ครับ
เลยว่าสูเอาโลดกูบ่เอา
อืม
เก้าสองงวดที่แล้วอีหลาน้อยบอก
แม่นค่ะ
ค่ะ งวดนี้ทันได้บอก
บ่แมบแอดแลดอยู่นี่นอนบ่ซื่น
<laughs> บ่ซื่นเลย
<chuckles>
เจ๊ฝันตั้งแต่มื้อ อั่น เลขออกฝันว่าจั่งใด๋ค่ะ
บ่ทันได้มื้อเลขออก ฝันมื้อเลขสิออกแต่งวดพู้นล่ะ
แนวใด
ฝันแล้วออก
เออฝันว่า
อืม
แล้วมันออกแล้วบ้านเลขที่เก้า
จั่งใด
ในข้อยนั่นน่ะสองเก้า
อื
โอ้ ย
ม
เออ
มันคือบ่ได้ อั่น มื้อนั้นบ่ทันได้บอกเนาะ
เออ
สองเก้าเนาะ
ก็หมู่เจ้าบ่ได้มา มันฝันมื้อสุดท้ายนั่นแหมมื้อเลขเช้าเลขสิ
โอ้
อืม
ออกนั่นแหม
ฝันมื้อเลขสิออกเด้
ฝันว่าขี่ช้างอ้อมเรือนอยู่เรือนหลังในอีกพู้นน่ะ
มื้อเลขสิออก
มีเรือนอีกหลังหนึ่งพู้นน่ะ บ้านเลขที่เรือนหลังนั้นน่ะ หนึ่งสองเก้า
อ๋อ
อืม ขี่
อืม
ค่ะ
ช้างอ้อมเรือน
ขี่ช้างอ้อมเรือนอยู่ ช้างที่ขี่ก็สองตัว ชนกันอยู่ว่าซั้นช้างก็ดาย
อืม
แต่ชนหยอกเดะบ่ได้ชนอีหลี
ครับ
ซนหยอกกันอยู่ชาตินั้นก็พาขี่อ้อมเรือนอยู่
โอ้ยเพิ่นบอกเป๊ะๆเลยเนาะ
ก็พอดี เออ ก็ได้ก็เจ้าของก็คิดในใจว่าสิซื้อบ้านเลขที่กับเลขกูซื้อไว้ถูกแล้ว
อ้อมเรือน <laughs>
ในใจนั่นแต่
<laughs> แม่น
ครับผม
ก็สิซื้อบ้านเลขที่เรือนหลังนั้นพอดีเขามาบอกนี่
อืม
ว่าเมย
อืม
ๆ บอกเลข ครูเพิ่นมาบอกว่าหลานบอกเลขแล้วเดะยาย สองเก้านั่นก็เลยตรงกันกับบ้านเลขที่เรือนเจ้าของก็เลยสิซื้อ เพราะเขาว่าครึ่งหนึ่งเท่านั้นล่ะแล้ว
อืม
อืม
มาชวนแบ่งครึ่งบ่เอา
เออ
<chuckles>
เจ้สิเอา
ที่แรก
เสียดายเสียดายเนาะ
เต็มๆอืม
เขาชวนแบ่งครึ่งบ่เอา
แต่ว่าหลานน้อยนี่บอกสี่งวดติดล่ะ
แต่ว่าแต่ต่องวดบ่ฝัน
บ่ค่ะ บ่ทันฝัน บ่ทันหยัง
เป็นเป็นหยังแปลกๆบ่มีแนวแปลกๆบ่
จ้ะ
อืม ถ้าแปลก ๆ นี่ส่วนมาก
เห็น
มัน
นี่แม่นเลยนะ
บ่ห้อยช้างน่ะห้อยช้างมันมี
อืมแม่น เฮ็ดจั่งใดก็
เออ
เก้า
เก้า หาแนวใส่เก้าว่าติ อั่น
ครับผม
เออห้อยช้าง
นั่นจารย์นั่นว่า
งวดนี้เป็นจั่งใดบ่มีหยังแปลก
บ่ทันได้มีหยังค่ะ
อืม
บ่เห็นหยัง นั่งก็บ่อันใดเลย มีตั้งแต่สงสัยมันสิกายหม้องเห็นเลข
ๆอืมกายแนวใด
<chuckles> เดี๋ยวนี้ก็นั่งสมาธิทุกวันใช่ไหมครับเจ๊?
นั่งคือเก่าค่ะ
โอ
เฮ็ดคือเก่า ป้ฏิบัติคือเก่า
ปฏิบัติคือเก่าเนาะเจ๊
แต่ว่าหากบ่ใคร่เห็นอิหยัง บ่ใคร่ไปหั้นมานี่ สงสัยมันสิรู้จักว่า รู้จัก control เจ้าของแหมค่ะ รู้จักควบคุมเจ้าของ
อ
มันบ่ใคืร่วอกแวกไปหั้นมานี่คือเก่า
ม
มันเป็นมิดซีรี
ครับผม
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวก็รอให้เจ๊ขอแนวทางให้นะครับเนาะ
อืมต่องวดก็สิขอกับย่าบ่ค่ะ
เดี๋ยวต้อง
เอารูป
ต่องวด
ส่วน
ย่าโลดแหล้วค่ะ ขอย่าเลย
ส่วนส่วนมากต่องวดนี่จะแม่นนะครับผม
มื้อนั้นขอกับเขารายวันที่เราลูบกันเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
เขารายวันเขาก็ถูกสองมื้อแล้วเดะ มื้อวานนี้อิหยัง สี่เจ็ด
อืม
สี่เจ็ดสองเจ็ด
อืม ครับผม
ค่ะ ขอปูขอปูขอปูกับย่าเนาะ
สี่เจ็ด ย่าก็นะ ทาแป้ง โอ้ย ลูบขึ้นไปสูงสูงพู้นลูก
ครับ น้องเมเมย
ลูบขึ้นไปสูงสูงลูบขึ้นหา
นี่ค่ะน้องเมยๆกำลัง
อา
ย่าพู้นแหมสูงสู
ลูบขอย่าเนาะค่ะงวดนี้น้องเมยๆขอเองเลย้ค่ะ
ง โอ ยหาลูบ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 แล้วเอามาแต้มหน้าผากคือยายเฮ็ด อย่าฟ้าวแต้มลูบซะก่อน
แล้วแล้ว
อ้า
<laughs>
ว แม่เอ้ย ขอต่องวดให้เด้อแม่ จำว่าวันที่สิบหกธันวานี่ล่ะ
ไปซูมเอา
ชัดๆแจ้งๆนะแม่ขอสามตัวท้าย
เออ ห้าศูนย์
โอ้เจ้คือเห็นไวแต่ค่ะ
เจ๊คือเห็นไวแท้
ข้างพี่ พี่เห็นอยู่พี่
แปดห้าศูนย์
ใช่ค่ะ
แปดห้าศูนย์ลูบไปเห็นเลย
ค่ะ
ลูบไปเห็นเลยว่า
เห็นไปวัดรูปพี่ละ
โอ้ แปดห้าศูนย์
เดี๋ยวสิขึ้นซี่เด้อ พี่ต้องมาทางพี่นี่แปดห้าศูนย์เลี่ยงกันอยู่นี่เลย
นี่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
ต้องมามุมพี่เจ้าจังสิเห็น
แปดห้าศูนย์ นะครับ
แปดห้าศูนย์เนาะค่ะ
แต่ก็ไหนอยู่หน้าผากไม่ไม่เลขนะออกไปแจ้งๆกันไหนลูก
โอ้ตาดีได้ตา
เห็นเป็นตัวไหนครับ <chuckles> ของเจ๊เห็นเป็น แปดห้าศูนย์ ใช่ไหมครับ?
แม่นค่ะอยู่เทิงยาแปดห้าศูนย์กับเจ็ดสามเด้อค่ะเด้อ
อื มน้องเมเมย แปดห้าศูนย์ กับ เจ็ดสาม นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่หน้าผากเมเมยนี่คือตัว ไหนครับเนี่ย
หากไม่ไม่มีตัวไหมโอ้ไม่ไม่ก็อยากหัวได้นี่แม่นบ
เออ
่
ครับผม วันนี้เจ๊ก็ขอแนวทางให้นะครับผม แปดห้าศูนย์กับเจ็ดสามนะครับผมแนวทางของเจนะครับผมครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมแปดห้าศูนย์กับเจ็ดสามนะครับผมแนวทางของเจ้ร้านกาแฟนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแปดห้าศูนย์กับเจ็ดสามนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ